ผู้ชมครับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ถือว่าตึงเครียดสูงอยู่นะครับแต่วันล่าสุดนั้นทัพไทยของเราก็มีการตอบโต้มีการเอาคืนเหมือนกันเรียกว่าสวนเดือดเลยก็ได้ครับเพราะทางกองทัพภาคที่1น,นั้นได้มีการส่งชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยปราบขมรซึ่งเราก็เตรียมมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเครื่องขยายเสียงที่จะเอามาใช้ไล่มบขมิ ที่พยายามจะรุกรานอะไรก็ยั่วยุฝั่งของไทยเราและล่าสุดนั้นอัปเดตออกมาจากรัฐบาลขมรนเองจากคุณเซนครับเรียกว่าเข้าตาจนก็ได้ออกมา,ถาแถลงการว่าจะฟ้องเวทีโลกจะนําเรื่องนี้เนี่ยไปสู่นานาชาติพร้อมกับแม่ทัพวันที่สองก็บอกเองนะครับว่าศึกกมพูชาตอนนี้มันยังไม่จบเพียงแค่หยุดชั่วคราวเท่านั้นเรียกว่ายังคงดูเดือดยังคงระอุอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับโดยจะเล่ากันแบบดีก่อน,นะครับคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฟากฝั่งม็อบขมรบริเว เป็นพื้นที่บ้านหนองจานและด่านกระบูชาบางส่วนเนี่ยได้นํามวลชนครับมากดดันมายโยยุฐานไทยเราพร้อมกับมีการถือไม้หน้าสามมาคนละท้นนะครับแล้วแค่นั้นยังไม่พอยังก็มีอาวุธอย่างเหล็กแบบเนี้ยคือดูแล้วก็ชัดเจนเลยว่าตั้งใจมาทําร้ายด่านไทยเราเพราะในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการวางรั้วลดหนามเลยซึ่งถือว,ว่าเป็นการประจันหน้ากันแบบที่เหลียกเล่งไม่ได้นะครับฝั่งไทยเราก็พยายามผลักดนันมวลชนชาวเขมรออกไปแต่ว่าไม่ออกซึ่งฝั่งทหารไทยเราก็มีวยกลับ ตานขมินเหมือนกันนะว่าเฮ้ยปล่อยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยทำไมคุณถึงไม่คุมมวลชนของคุณเลยแล้วปล่อยเข้ามาแบบนี้มันทําให้การย่อยุไม่จบซึ่งเราก็มีการด่ากลาและก็ต่อว่านานขมินไปแล้วไม่ได้มีการตอบกลับอะไรมานะครับเพียงแค่ปล่อยทําท่าเหมือนว่าเฮ้ยฉันผลักดันอยู่นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปล่อยมาเหมือนเดิมแต่ว่าล่าสุดครับกองกําลังบูรพาหรือว่ากองรับภาคที่หนึ่งก็ได้เข้ามาดูแลความปลอดภยัยประชาชนแนวชายแดนไปที่เรียบร้อยหลังจากก่อนหน้านี้มีการติดป้ายประกาศให้กัมพูชาเนี่ย ย้ายออกจำนวน170ครัวเรือนในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานที่มารุกล้ำดินแดนของไทยเราและก็บ้านหนองยาแก้วหลังจากนั้นต่อมาก็มีมวลชนของขมิ้นครับประมาณ150คนได้เคลื่อนเข้ามาชุมนุมประท้วงใกล้บริเวณหลักเขตแดนที่46ซึ่งตรงนั้นก็มีกองกําลังเฉพาะกิจที่12เข้าตรวจสอบและจัดกําลังเข้าควบคุมสถานการณ์แต่เอาไม่อยู่นะครับเพราะมวลชนขมรน,นั้นมาเยอะเหลือเกินซึ่งเราก็มีการประสานให้ฝั่งขมรเนี่ยมาควบคุมประชาชนของตัวเองหน่อยเพื่อมีให้เกิดการยุยุ หรือว่าเพิ่มความรุนแรงในบรุรีชายแดนก็จัดชุดคอฟรครับเพื่อที่จะมาควบคุมฝั่งของขมรซึ่งตอนนี้เหมือนเราจะเอาอยู่แล้วและสิ่งที่มันจะเกิดมันก็เกิดจนได้เมื่อล่าสุดเนี่ยมันมีภาพเยอะแยะออกมาครับไม่ว่าจะเป็นภาพเยาวชนเด็กเนี่ยที่มีการถือไม้แล้วก็มีการถ่ายรูปติดทหารไทยเราด้วยก็เลยเป็นภาพนั่นแหละที่ขมรนําเอามาเล่นกันว่าเฮ้ยเรามีเด็กน้อยที่จะปกป้องแผ่นดินซึ่งเป็นแผ่นดินของไทยเราเองแต่ว่าเจ้าหนูนี้น่าจะเกิดไม่ทันนะครับก็เป็นการสร้างภาพอีกอรอบหนึ่งของ แล้ว็นการสร้างภาพแบบนี้เนี่ยมาอยู่อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ถ้าเรายังจํากันได้เนี่ยมันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เขมรมีการสร้างภาพซึ่งก็น่าจะได้รับคําสั่งจากฮุนเซนมาครับให้สร้างสถานการณ์หน่อยเพราะตอนนี้มันเงียบเกินไปบวกกับเรามีการประกาศ กดอายการศึกไปแล้วก็ไลข่ขมต170ครัวเรือนเนี่ยออกจากแผ่นดินหุนเซ็นก็เลยยอมไม่ได้ซึ่งสื่อของขมิครับมีการบอกว่าชาวกัมพูชามาจำนวน300คนนะแต่ว่าฝั่งไทยเราทางกองทัพภาคหนึ่งบอกว่า150คนทีแรกเนี่ยเผชิญหน้ากับฐานไทยเราประมาณ30นายแล้วมีการถือไม้หน้าสามถือเหล็กและก็ยังคงหวังยั่วยุ ให้มีภาพฐานไทยเราทนไม่ไหวทำร้ายประชาชนชาวขมรเ,เองแต่ว่าฐานไทยเราไม่ได้ทำอะไรเลยถือว่าเป็นการสร้างเหตุการณ์แล้วขมรตั้งใจยั่วยุแต่ว่าสิ่งที่มันผิดสังเกตที่สุดเลยครับก็คือทำไมชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยถึงมีวิทยุสื่อสารที่ใช้กับความมั่นคงแล้วก็น่าจะตีความเป็นไปได้ว่ามวลชนกลุ่มนี้เนี่ยถูกจัดตั้งมาโดยกองทัพขมรเ,เองแล้วก็อาจจะเกณฑ์คนมาเนี่ยรวมตัวกันเพื่อสร้างความวุ่นวายและยั่วยุฐานไทยเราแบบนี้ เพื่อที่จะให้เกิดภาพสร้างความชอบธรรมในการโจมตีเราอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้เหมือนคเขมนถูกดักโคห้ามโจมตีไทยห้ามยั่ยุไทยเด็ดขาดก็เลย มายุยุแล้วจะทําให้เกิดภาพไม่ดีออกมานะครับซึ่งฝ่ายไทยเราก็ถอยร่นไปประมาณ50เมตรแต่ว่าที่สาใจแล้วก็ได้ให้ขเมนกลัวที่สุดเนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์จะตึงเครียดขนาดนี้ครับฝ่ายไทยเรายังเตรียมกําลังพลทหารเพิ่มเติมแล้วก็เตรียม,ร,ยมรถขยายเสียงและรถยิงแกน้ําตาลเนี่ยเข้ามาควบคุมเข้ามาในพื้นที่ด้วยพร้อมทั้งมีไม้กระบองครับและก็ลูกโดยสื่อขเมนก็บอกว่าขอให้พี่น้องเนี่ยเตรียมไม่พร้อมแล้วชาวบ้านขเมนเองก็ได้กระจายกําลังกันอยู่ทั่วทุกมุมเลยในภาพเนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยครับ ว่ามีการถางป่าอ้อยเป็นพื้นที่น่าจะเป็นพื้นที่ชุมนุมใหม่ด้วยนะคือสิ่งนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แม่ทัพที่2อครับออกมาพูดถึงประเด็นนี้ทันทีว่าศึกกระบูชามันยังไม่จบนะมันเป็นเพียงแค่การหยุดยิงชั่วคราวนนซึ่งก็มีโอกาสจะปะทุได้ทุกเมื่ออันนี้เป็นสิ่งที่แม่ทัพที่2ออกมาพูดกับสถานการณ์ตอนนี้ที่ขมรเดงยังไว้ใจไม่ได้ยังมีการยั่วยุอยู่ตลอดแล้วการที่เราไล่ไปแบบนี้ครับขมรก็มีการตอบหนังสือถแถลงการกลับมาด้วยว่า ฉันจะไม่ยอมออกไปไหนไม่มีทางที่ฉันจะยอมออกไปได้เพราะนี่คือดินแดนของขเขมรเป็นจังหวัดของขเขมรเองก็ต้องไปหารือใน GBC อีกรอบหนึ่งนี่คือสิ่งที่เขมรเขียนชี้แจงกับเราหลังจากที่เราไล่ออกไป170ครัวเรือนแต่ว่าล่าสุดมันยังมีเรื่องใหญ่เรื่องช็อกกว่านั้นครับเมื่อรัฐบาลของขเขมรเองก็ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างแข็งกร้าว ว่าภายใต้การนําของฮุนมานเนตจะทําทุกวิถีทางเพื่อปกป้องรี่ปไตทยและก็บูรณาภาพแห่งเดิดนของชาตินี่คือสิ่งที่เรียกคะแนนนิยมได้เป็นอย่างดีเลยครับไม่ได้มีการลุกรานไทยเราแต่ว่ามีการป้องกันจากไทยเราและก็สร้างภาพว่าไทยเรามาลุกรานล้าที่ดินทางที่ผืนนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นด,ดินไทยของเราแต่ขเขมรหรือว่าฮุนเซนเนี่ยสร้างภาพแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นปับ๊บแถลงการนี้ออกมาทันทีเลยโดยในเนื้อหาของแถลงการขเขมรครับบอกว่าหลังจากที่ไทยนั้นส่งหนังสือถึง บุ๋ว่าราชการจังหวัดบันเตียมินเจย ให้ชาวกะบ,บูชาจำนวน170ครัวเรือนนั้นย้ายออกจากบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วซึ่งกะบ,บูชาก็ระบุว่ากรณีนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่อาศัยมาเป็นเวลานานตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาขามรก็ได้ใช้กลไกลทางการทูตและก็กลไกลระหว่างประเทศทุกช่องทางเพื่อประท้วงไทยไม่ว่าจะเป็นการส่งหนังสือประท้วงทางการทูตถึง3ฉบับหรือการยื่นเรื่องต่อองค์กรระหว่างประเทศอย่างสาประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ยรวมถึงได้พานักการทูตและก็หน่วยงานระหว่างประเทศลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองดีไป สิ่งทีคอมเมนกล่าวอ้างมาว่าได้มีการประท้วงเราแต่จะประท้วงอะไร แผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราครับเลี้ยงไม่เชื่องเราสะาให้ความช่วยเหลือแต่สุดท้ายขมรนจะมาฮุบที่ดินแบบนี้มันไม่ได้นะครับซึ่งยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับทางรัฐบาลขมรของฮุนเซนเนี่ยก็บอกว่าผู้นําระดับสูงของกัมพูชาครับทั้งฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนนั้นต่างนําเรื่องนี้ไปหาเรือกับผู้นําต่างประเทศทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลขาธิการสหประชาชาติอันวาอิบราฮิมและก็ผู้นําประเทศอื่นๆนั้นได้เรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วววยยสตติิธีาาามมกฎหหระ่ง พร้อมกับเสนอให้มีกลไกบุคคลที่3นั้นเข้ามาตรวจสอบการหยุดยิงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการยุ่ยยุยหรือว่าการเผชิญหน้าด้วยอาวุธกันอีกและส่งท้ายและปิดท้ายของคามีนนะครับก็บอกว่ากัมพูชานั้นสรุปชัดเจนว่าการปกป้องอธิปไตายจายะยังคงเป็นต่อไปเช่นนี้เพื่อเสรีภาพของประเทศอย่างมั่นคงเนี่ยนะครับอันนี้เป็นถแถลงการจากรัฐบาลของฮุนมาเนต็ตลูกชายของฮุนเซนที่เหมือนพร้อพกันไว้เลยพอมีการก่อม็อบก่อมวลชนขึ้นปับ๊บมีการถแถลงปุ๊บ โอ้โหมันจะป๊ะอะไรขนาดนี้นะครับถแถลงมาแบบนาด้านๆและก็ยังมีภาพหลายๆภาพออกมาทั้งเด็กทั้งเด็กเนี่ยยืนถือไม้ ต่อหน้าด่านไทยเราหรือว่าชาวบ้านผู้หญิงแบบแก่ๆเนี่ยมายืนถือไมใ้ใส่ด่านไทยเราแบบนี้มันก็เป็นภาพที่ขมีเตรียมที่จะนำไปตีข่าวนำไปประโคมข่าวแล้วก็มาต่อว่าไทยเราแต่เราชี้แจงด้วยหลักฐานนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลักสิทธิมนุษยชนก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยดินแดนก็คือดินแดนนะครับเราไม่สามารถอารุ่มมรวยได้เพราะมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งวนเซนมากกว่าที่ต้องจัดการคนของตัวเองแล้วก็ย้ายบ้านให้เขาทําบ้านให้เขาใหม่ ซึ่งมไม่เกี่ยวอะไรกับไทยนะครับไทยเราให้อยู่มา40ปีแล้วว่าที่ดํากินต่างๆนานาเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วตอนนี้ก็ได้เพียงแต่ฟ้องเวทีโลกแต่ว่าเวทีโลกเขาก็กลับมาดูหลักฐานอีกรอบหนึ่งเขาไม่ได้จะดูกันที่รูปภาพเพียงอย่างเดียวนะครับต้องดูความจริงให้มันชัดเจนซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ถามว่นาน่ากังวลไหมกับปิบ้านหนองจานผมคิดว่าฮุนเซนจะยังใช้วิธีนี้ต่อเรื่อยๆนะครับเพราะอยากได้ภาพอยากได้ความชอบธรรมว่าพอโจมตีไทยมาแล้วเนี่ย เฮ้ยไทยทําประชาชนกดมันจะมาประมาณนี้นะครับเราก็เห็นภาพกันดีว่าชาวเขาเห็นอะไรจะมีวิทยุสื่อสารด้วย เออก็แปลกเหมือนกันนะครับจัดม็บมาแบบนี้สงสัยอยากจัดต่อกับภาคที่2เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดตักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย

នេះថ្ងៃទី4បងប្អូនយើងតោះតោះតោះអរគុណ